สี่ถึงห้า เมตร รอบบริเวณวัดและชุมชนบ้านปางมะกง ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ทำโดยพระสงฆ์ร่วมกับชาวบ้าน เพื่อป้องกันไฟป่า ที่ผ่านมาบ้านปางมะกง เกิดไฟป่าขึ้นทุกปี เนื่องจากอยู่ติดกับป่า ไฟจึงลามเข้าใกล้วัดและชุมชน การทำแนวกันไฟที่นี่ จึงมีพระสงฆ์นำ และเป็นอีกหนึ่งภารกิจของพระ ในการเฝ้าระวังป้องกันไฟป่า
ครูบาเป็นแกนนำในการทำเอาชาวบ้านมาช่วยกันทำแนวกันไฟ เพราะว่าปัญหาไฟป่าเกิดขึ้นใกล้วัดทุกปีนะครูบาต้องดับไฟทุกปีบางทีตอนกลางคืนไฟป่ามาก็จะต้องเอาพระในวัดตื่นขึ้นมาดับไฟประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านมาช่วยกันดับไฟ แล้วก็ครูบาก็เห็นแนวทางของรัฐบาลแล้วก็ราชการเขาก็บอกให้มีการทำแนวกันไฟครูบาก็เลยเป็นเป็นแกนนำแล้วก็ชวนชาวบ้านมาร่วมกันทำแนวกันไฟ
ชาวบ้านบอกว่า แนวกันไฟเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันไฟป่าลามเข้าหมู่บ้าน การเฝ้าระวังป้องกันร่วมกันระหว่างชาวบ้านกับพระสงฆ์ในช่วงที่ผ่านมา ส่งผลทำให้การเกิดไฟป่าในพื้นที่ลดลง
มีพระครูบา <laughs> เป็นแกนนำนั่นแหละบางทีบางทีมันร้อนเนาะพี่เนาะต่างคนต่างร้อนนะเข้าใจแต่เห็นแกแกเข้าก่อนนะครับครูบาแกแกท่านท่านเข้าก่อนท่านเข้ามาดับไฟก่อนพวกเราเป็นชาวบ้านก็ตามไงครับช่วยกันดับครับ
ที่วัดห้วยฟ้าหลัง อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางก็ไม่แตกต่างกัน เพราะพระสงฆ์ได้รับผลกระทบจากฝุ่นควันมานาน จึงร่วมกับชาวบ้าน ทำแนวกันไฟรอบดอยพระบาท แม้จะไม่ใช่กิจของสงฆ์ แต่เจ้าอาวาสบอกว่าเป็นเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทุกคน
อาตมาภาพนั้นก็เป็นภูมิแพ้ครับ จะแพ้ฝุ่นแพ้ควันอะไรนะครับ เอ่อก็มีผลกับระบบการหายใจของเรามากเลยครับ อ่าก็เล็งเล็งเห็นความสำคัญเนาะในการทำแนวกันไฟอ่ะมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ว่าเอ่อป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เป็นวิธีหนึ่งครับที่ทางชุมชนเราได้ทำ
พระครูโอภาสศีลวิบูลย์ เจ้าคณะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่า การช่วยเหลือดับไฟป่าไม่เป็นการกระทำผิดวินัยสงฆ์ ถือว่าเป็นการปฏิบัติศาสนาสงเคราะห์ เป็นกิจกรรมที่วัดหรือพระภิกษุสงฆ์ดำเนินการเพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะ ทั้งการสงเคราะห์บุคคลและสาธารณสงเคราะห์ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสร้างประโยชน์ให้กับสังคม